สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูของฟรี LIMITED UGC นะคะ อันนี้เนี่ยเขามีการประกาศนะคะว่าจะมีการแจกเนี่ย200,000 กว่าชิ้นนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทาง UGC Creator นะคะเขาได้แก้ค่ะ เป็นแก้ชื่อไอเทมชิ้นนี้นะคะ เป็นแบบว่ายังไม่ปล่อยนะตอนนี้นะคะถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเราตรงสต็อกของนะคะเขามีการแก้ไขด้วยนะคะ คือเขาเนี่ยลบสต็อกของออกไปนะคะ ก็หมายความว่าตอนนี้นะคะ ยังไม่สามารถรับได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าของชิ้นนี้นะคะ ตอนที่มันรับไม่ได้เนี่ยมันรับไม่ได้ยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างคลิปนะคะที่เราเนี่ยทำ quest สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าของชิ้นนี้เนี่ยมันไม่สามารถรับได้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะขึ้น error นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ จะต้องทำยังไงค่ะ เผื่อว่าของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาเนี่ยมีมากลับมาให้รับนะคะ ก็คือเปิดการรับนะคะ ในอนาคตเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการนะคะตรง description เนี่ยเขามีการบอกอยู่ค่ะว่าเรานะคะจะต้องเข้ามาที่ map catalog avatar ค่ะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ /koth นั่นเองค่ะพอเรานะคะพิมพ์มาแบบนี้เนี่ยใน catalog avatar นะคะ มันเนี่ยก็จะวาร์ปเรานะคะมาที่ map นี้ค่ะ ซึ่ง map นี้นะคะเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปที่ยอดเขาค่ะ แล้วก็ไปอยู่ในวงกลมนะคะ ที่มันมีออร่าเนี่ยเข้าไปยืนอยู่ในวงกลมนะคะ แล้วก็ทำเวลาเนี่ยยืนเฉยๆนะคะ ห้ามหล่นออกมานะ หรือว่าห้ามมีใครเนี่ยผลักเราตกออกมาค่ะ ให้ยืนนะคะให้ครบเป็นเวลา 150 วินาทีค่ะ หากว่าเรานะคะยืนครบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันรับได้ฟรีนะคะ มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีเลข0นะคะ ให้เราเนี่ยกดรับไอเทมฟรีได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะยืนครบแล้วเนี่ยเรา map นะคะ มันขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ย มีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะว่า error เนี่ย ก็หมายความว่าไอเทมชิ้นนี้นะคะ มันไม่สามารถรับได้นะตอนนั้นนะคะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขามีมากลับมาให้รับนะคะ สามารถรับได้ฟรีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถรับได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ